ยีนส์ลีวายส์เชียงรายสวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีกางเกง Levi's นะคะ ป้ายส้มวินเทจนะคะสิบตัวนะพี่น้องจะมานำเสนอนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นป้ายส้มนะคะ ไซส์ สี่สิบสอง ความยาว สี่สิบสี่จุดห้า ไปค่ะ เจ็ดจุดหก นะคะ ตัวนี้ผ้าหนานิ่มแตกทรายนะคะพี่ ไปค่ะไม่มีตำหนิเลยค่ะ ตัวนี้เป็นงานซิปนะคะ น้องให้ดูซิป ชิปใช้งานได้ปกตินะพี่ ตัวนี้นะคะ กระดุม ได้กระดุมนะคะ เจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ นี่ ป้ายแค่นี่ นี่นะคะพี่ค่ะ โอเค น้องให้ดูด้านหน้าแบบเต็มตัวนะคะ ด้านหลังค่ะ ต่อไป ตัวนี้นะคะพี่เป็นรุ่น หกหนึ่งสี่ นะคะ ป้ายส้มนะคะ ไซส์ สามสิบ ความยาวอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า ไปค่ะ เจ็ดจุดแปด นะคะ นี่ ตัวนี้ก็ผ้าหนานิ่มนะคะ พี่ไปค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ นี่น้องให้ดู ตัวนี้เป็นงานกระดุมค่ะพี่ กระดุมมีทั้งหมด สี่ เม็ดนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ตัวนี้เลขกระดุม หนึ่งสอง นะคะพี่ นะคะ โอเค ด้านหลังค่ะ ต่อไปพี่ตัวนี้นะคะ Levi's รุ่น หกหนึ่งสี่ นะคะ ป้ายส้มนะคุณพี่ ตัวนี้นะคะ ไซส์ ยี่สิบเก้า ความยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ ปลายขาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ที่ขาผ้าหนานิ่มแตกทรายนะคะ ไปค่ะไม่เดิมนะพี่ นี่นะ ตัวนี้นะคะเป็นงานกระดุม สี่ เม็ดนะคะพี่ ป้ายแค่อยู่ครบนะคะ เลขกระดุม หนึ่งหนึ่ง นะคะพี่ น้องให้ดูด้านหน้าแบบเต็มตัวนะคะ ด้านหลังค่ะ นะคะพี่ขาไซส์ใหญ่นะ ตัวนี้รุ่น ห้าศูนย์ห้า นะคะ ป้ายส้มไซส์ สามสิบแปดจุดห้า นะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบสาม ปลายขาอยู่ที่ แปด นะคะ ตัวนี้สีเข้มๆนะคะพี่ขา ป้ายขาไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้นะคะพี่ขาเป็นงานซิปนะ นี่นะคะ ใช้งานได้แบบปกตินะคะคุณพี่ ตัวนี้เลขกระดุม เจ็ดหกเก้า นะคะ ป้ายแคทตัวนี้เรือนรางนะพี่นะ อ่า น้องให้ดูแบบด้านหน้าเต็มตัวเลยค่ะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ขา เป็นรุ่น หกหนึ่งห้า นะคะ ป้ายส้มไซส์ สามสิบสาม ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ปลายขาอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ ตัวนี้ผ้าแตกสายสวยมากค่ะพี่ ผ้าหนานิ่มนะ ปลายขาเกิดจากการใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นงานซิปนะคะพี่ ใช้งานได้แบบปกติเลย นี่นะคะ เลขกระดุม สี่สี่ นะคะพี่ ป้ายแค่อยู่ครบนะคะ นี่นะ อ่ะ ด้านหน้านะคะ น้องให้ดูแบบเต็มตัวเลย ต่อไปด้านหลังค่ะ นี่นะคะพี่ขาป้ายประเกนบินนะคะ เป็นงานป้ายส้มนะคะ ตัวนี้ไซส์ สามสิบสาม ความยาวอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ปลายขาอยู่ที่ แปด นะคะ ตัวนี้นะพี่ผ้าแตกสายนะคะ ปลายขาไม่เดิมนะพี่นะ ตัวนี้นะไปค่ะ เป็นงานซิปนะพี่ ใช้งานได้แบบปกตินะจ๊ะ เลขกระดุม สามสี่หนึ่ง นะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะ น้องให้ดูด้านหน้าแบบเต็มตัวค่ะ ด้านหลังนะคะ นะคะพี่ขาป้ายประเกนตัวหนังสือเรือนรางนะคะพี่ขาตัวนี้นะ ไซส์ ยี่สิบแปด ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา เจ็ดจุดหก นะคะ ตัวนี้ผ้าแตกทรายนะพี่นะ สวยนะคะ ป้ายขาไม่มีตำหนิป้ายขาไม่เดิมนะคะ ตัวนี้เป็นงานซิปค่ะพี่ นี่ใช้งานได้แบบปกติเลยนะ ป้ายแค่อยู่ครบค่ะพี่ นี่นะคะ ตัวนี้เลขกระดุม สามสี่หนึ่ง ค่ะ น้องให้ดูด้านหน้าแบบเต็มตัว อ่าด้านหลังนะคะพี่ขา ตัวนี้นะคะพี่ขาสีดำนะ เป็นรุ่น หกหนึ่งห้า นะคะ ป้ายส้ม ไซส์ สามสิบหก ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ ป้ายขาอยู่ที่ แปดจุดห้า นะคะ พี่ตัวนี้นะ สีดำเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายขาไม่มีตำหนินะคะ ซิปใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ ป้ายแค่อยู่ครบนะพี่ นี่ นี่นะคะ เลขกระดุม สองหกหก นะคะพี่ นี่น้องให้ดูด้านหน้าแบบเต็มตัวเลยค่ะ พี่ค่ะตัวนี้นะคะเป็น Levi's รุ่น หกหนึ่งหนึ่ง นะคะ ป้ายส้มนะคะ ตัวนี้ไซส์ สามสิบสอง ความยาว สามสิบเก้า ปลายขาอยู่ที่ เจ็ด นะคะ ตัวนี้ผ้าหนานิ่มแตกทรายค่ะพี่ค่ะ ปลายขาไม่มีตำหนิ ตัวนี้ปลายขาไม่เดิมนะคะ ตัวนี้เป็นงานซิปค่ะพี่ นี่ใช้งานได้แบบปกตินะคะ เลขกระดุม สองเก้าเก้า นะคะ ด้านในมีปะมานะพี่นะ แบบนี้นะคะ ป้ายแค่อยู่ครบค่ะ นี่ น้องให้ดูด้านหน้าแบบเต็มตัวนะคะ มาต่อไปปิดจบกับตัวนี้นะคะ พี่ค่ะตัวนี้นะคะเป็นรุ่น หกสามศูนย์ นะคะ ป้ายส้มไซส์ สามสิบหก ความยาวอยู่ที่ สามสิบเก้า ปลายขาอยู่ที่ เก้า นะคะ ตัวนี้นะ สวยๆนะคะ พี่ผ้าหนานิ่มแตกทรายนะคะ ปลายขาไม่เดิมนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นงานซิปนะคะ ใช้งานได้แบบปกติเลยนี่ น้องรูดให้ดูเลย ตัวนี้ ที ศูนย์หนึ่ง นะคะ เลขกระดุมนะ ป้ายแค่อยู่ครบนะคะ นี่ ด้านหน้านะคะ ต่อไปด้านหลังค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจกางเกงที่น้องนำเสนอไปตั้งแต่แรกนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ